สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมต้นกำแพงเมืองจีนนะคะ หรือกระบองเพชรนั่นเองค่ะ กระบองเพชรต้นนี้นะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือยูโฟเบียค่ะ ยูโฟเบียต้นนี้เขากลายพันธุ์นะคะ ปกติลำต้นของเขาจะเป็นแนวตั้งนะคะ เป็นแท่งยาวๆนะคะ ตามภาพมุมซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ ทีนี้พอเขากลายพันธุ์มาเป็นแบบนี้นะคะ เราเลยตัดเขาออกมาค่ะ ตัดเขาออกมาแยกลงในกระถางอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะแผ่ออกมาแบบนี้นะคะ แผ่เป็นเกลียว พันกันไปพันกันมาแบบนี้นะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ และราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ เมื่อเราแยกกระถางออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณ 2,500 บาทเลยละค่ะ ถ้าบ้านใครมีนะคะ ที่เขากลายพันธุ์นะคะ ยูโฟเบียนะคะ ลองแยกกระถางไว้นะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้เอาไปขายได้เลยค่ะ ที่บ้านใครมีนะคะ ยูโฟเบียต้นแบบนี้นะคะ แล้วเขากลายพันธุ์เป็นลักษณะแบบนี้รีบแยกขยายไว้เลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เอามาฝากกันค่ะ และกระบองเพชรจัดได้ว่าเป็นไม้ที่มีความอดทนสูงนะคะ เลี้ยงง่ายตายยากนะคะ สามารถใครที่ชอบนะคะ สามารถหามาเลี้ยงได้เลยค่ะ ง่ายแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะคะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ